สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับผู้นำท่านใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมได้อัดคลิปขึ้นมาเพื่อจะบอกเล่าว่าเมื่อเพื่อนๆเริ่มมีลูกทีมแล้วเนี่ยแล้วเขาสมัครกับเราเรียบร้อยแล้ว ขั้นต่อไปเราจะต้องทำอะไรกับเขาบ้างหลังจากที่เราได้สมัครสมาชิกให้กับเขาแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยได้แจ้งต่อสายงานกับเลขานุการทีม ขั้นต่อมาครับที่เราต้องทำนั่นคือ ในขั้นแรกเพื่อนๆจะต้อง add เขาเป็นเพื่อนใน Facebook ของเพื่อนๆเองนะครับวิธี add ก็ไม่ต้องสอนเนาะ อ่าให้ให้เราเป็นเพื่อนกัน จากนั้นครับ ให้เพื่อนๆพาลูกทีมของเพื่อนๆเนี่ยหรือว่าเป็นคนใหม่ที่ผมโยนไปให้หรือว่าที่ upline ท่านอื่นโยนไปให้ นะครับ ให้ add เป็นเพื่อนกับเขา เมื่อ add เป็นเพื่อนกับเขาปุ๊บให้เรา add นักธุรกิจคนใหม่คนนั้นนะครับ เข้ากลุ่มสอนงานทั้งหมดสามกลุ่มด้วยกันนั่นคือกลุ่มก้าวที่หนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็พาเขาเข้ากลุ่มนี้ด้วยนะครับวิธีการเพิ่มสมาชิกใหม่นะครับก็คือเพิ่มตรงนี้แต่ว่าก่อนเพิ่มเนี่ยเราจะต้องเป็นเพื่อนกับเขาก่อนนะมันถึงจะเพิ่มได้ นะครับ อ่าเพิ่มก็พิมพ์ชื่อเขาไปเลยครับแล้วก็เพิ่ม เท่านี้เองแล้วก็เน้นย้ำว่าให้เขาเข้าไปดูโพสต์ปักหมุดในกลุ่มนี้ด้วยนะครับเพราะว่าโพสต์ปักหมุดผมได้วางเว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์ของคนใหม่เอาไว้แล้วนะฮะพาเขาเข้ากลุ่มนี้ด้วยแล้วก็พาเขาเข้ากลุ่มที่สองครับกลุ่ม Elite New Gen นี่ฮะ กลุ่ม Elite New Gen นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำนะครับนั่นคือเพื่อนๆจะต้องแนะนำตัวนักธุรกิจใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับ วิธีการแนะนำตัวนักธุรกิจใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ วิธีการเขียนก็คือตามนี้เลยครับยินดีต้อนรับคุณอะไรก็ว่าไปนะครับเข้าสู่ Elite เอ เอส ซี แล้วเขาเข้าสมัครมาแบบ Member หรือปิด จี ดี อันนี้เราก็เขียนไปด้วยนะครับผู้แนะนำชื่ออะไรก็คือตัวเราเองนะครับ คนที่เป็นผู้แนะนำจะต้องเป็นผู้ทำนะครับอย่าให้ upline เป็นคนทำเพราะว่าณตอนนี้เพื่อนๆเป็นผู้นำเขาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องรับผิดชอบตัวเขาด้วยหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ของผู้แนะนำอืมไม่ใช่ว่าเขาเข้ามาใหม่ปุ๊บโยนให้ upline ดูแลอย่างเดียวเลยไม่ใช่นะครับธุรกิจนี้เป็นธุรกิจของเพื่อนๆนะครับไม่ใช่ธุรกิจของ upline ต้องเข้าใจตรงกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เพื่อนๆต้องทำต้องแนะนำตัวคนใหม่ให้ชาว Elite เอ ซี รู้จักด้วยนะครับแล้วก็แนบรูปเขาครับต้องมีแนบรูปเขาด้วยแล้วก็แท็กเขา ให้เขารู้ว่าเขาจะต้องมาแนะนำตัวให้กับชาว Elite เอ ซี ได้รู้จักตรงนี้ด้วยนะครับ อืมอย่าลืมนะฮะ อย่าลืมว่านักธุรกิจคนใหม่ที่มีเพื่อนๆเป็นผู้แนะนำเนี่ยไม่ว่าจะมาจากไหนก็แล้วแต่เขาเป็นลูกทีมของเราแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วต้องรับผิดชอบเขาด้วยนะครับ อย่าปล่อยปละละเลยอย่าโยนเขาในกลุ่มสอนงานแล้วบอกว่าให้ไปศึกษาเองอย่างนี้ไม่ไม่ดีนะครับ ถือว่าเป็นการทำธุรกิจแบบไม่ถูกต้อง นะฮะและอย่างที่สามครับให้แอดเขาเข้ากลุ่มสอนงาน Elite เอส เอส ซี แต่นิดนึงนะครับว่าในกลุ่มสอนงานกลุ่มนี้จะต้องเป็นนักธุรกิจใหม่ที่ปิดในระดับ จี ดี เท่านั้นนะครับ จี ดี เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็น Member ไม่ต้องพาเข้ามาในกลุ่มนี้นะฮะโอเคนะครับ ซึ่งในในกลุ่มนี้ก็จะมีในเรื่องของการสอนนะครับมี Facebook Note นะฮะว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง หก ขั้นตอนสำหรับมือใหม่เท่านี้เอง แล้วขอให้พวกเราเน้นย้ำคนใหม่ว่าถ้าเป็นไปได้ขอให้ทำสามกลุ่มนี้ให้เป็นกลุ่มรายการโปรดนะครับ วิธีการทำเป็นรายการโปรดกดตรงนี้ครับนี่ฮะแล้วมันจะมีคำว่ารายการโปรดอยู่ตรงนี้อันนี้ของผมเป็นรายการโปรดแล้วมันก็เลยไม่มีกลุ่มนั้นนะฮะ อืมให้คลิกเป็นรายการโปรดและเข้ามาอัปเดตข้อมูลทุกๆวันนะครับ และอย่างหนึ่งที่อยากจะให้เน้นย้ำนั่นคือ เว็บไซต์ในโพสต์ปักหมุดของก้าวที่หนึ่งในเว็บไซต์นี้ผมได้บรรจุเนื้อหาของคนใหม่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อืมเพราะนั้นให้เขาเข้าไปดูด้วยสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังเข้าไปดูไม่ครบ หรือเข้าไปดูไม่หมด ก็ต้องเข้าไปดูให้หมดด้วยนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดี เราเป็นผู้แนะนำเขาแล้วนะครับ เราเป็นผู้นำเขาแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องอัปเกรดตัวเองได้แล้วครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับการสร้างธุรกิจของตัวเองในโลกออนไลน์นะครับ สวัสดีครับ